สวัสดีค่ะพบกับช่องแม่จินฮี by Korea วันนี้พาเพื่อนๆมาที่สวนแตงของเรานะคะ ก็ได้ แตงที่มันใกล้จะสุกแล้วค่ะ จะเอาไปทำยำนะคะ เขาจะปล่อยให้มันเหลืองแบบนี้นะคะ พอดียำเลยค่ะ ก็ออกเหลืองแต่ไม่สุกเกินไปนะคะ พอดีพอดีค่ะ นำแตงมาปอกเปลือกออกให้หมด จากนั้นก็ แล่เอาแต่เนื้อของแตงนะคะ ส่วน เมล็ดก็ทิ้งไปค่ะ ถ้าเรามีเครื่องซอยเหมือนซอยมะละกอนะคะ ก็ยิ่งดีนะคะ เพราะว่าจะทำให้เส้นของ แตงกวานั้นออกมาสวยงามนะคะ ถ้าไม่มีก็ใช้มีดซอยเอาก็ได้ค่ะ เมื่อเราซอยเสร็จแล้วนะคะ เราก็ใช้เกลือหมักทิ้งไว้ประมาณ 30 นาที เพื่อต้องการให้เกลือนั้นเข้าไปในเนื้อของแตงกวา แล้วก็ทำให้เนื้อของ เขายุบลงก็นำไปล้างน้ำให้สะอาด แล้วก็ปั้นเอาน้ำออกให้หมดเลยนะคะ จากนั้นก็ เตรียมใส่เครื่องปรุงได้เลยค่ะสำหรับเครื่องปรุงมีอะไรบ้างนั้นแม่จินฮีก็เขียนไว้ให้แล้วในคลิปนะคะ สามารถดูได้เลยค่ะ เมื่อเราปั้นเอาน้ำออกหมดแล้วนะคะ เรามาใส่เครื่องปรุงกันเลยค่ะ ใส่ผงปรุงรสทาชิตะงาป่นน้ำพริกเกาหลี น้ำมันงา แล้วก็พริกป่นนะคะ จากนั้นก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน ก็นำออกมารับประทานได้เลยค่ะ อาหารเกาหลีนี้ทำง่ายนะคะ ลองทำดูค่ะ อร่อยมากค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ก่อนจากก็ช่วยเป็นกำลังใจโดยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ